อ่ะสวัสดีครับผม
มาทำอะไรเจอครับ
พอดีน้านะครับผมเจอไว้นะครับผมให้ผมมา
มาทำยังไงเจอเนี่ย
ดู แล้วก็มากับพี่พานเนี่ยครับผม
ไปต่อแม่งก็ทำนี้
ใหญ่ นะครับผม
ครึ่งกิโลมันไปเล่นไฟ
ไม่ไม่มีใครห่วงเนาะ
ไม่ห่วงว่านุ่งก็ทำอะไรทำแตงแตงโมหรืออะไร
ไม่ใช่เล็กเลยครับผม นี่
ก็ถ้าห่วงก็ตัดลังให้สักหน่อยแค่นั้นแหละ
ดีครับ กล้าสูงอยู่นะครับผม
สิบวา
แม่เสียดายแต่พวกไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาต้องถือซะแล้ว ก็ใหญ่มากครับผม พี่แป๊ะกำลังขึ้นนะครับผมตอกถอยนะครับผม <laughs> ถอยกระดอนใส่หน้านะครับผมแตกนิดนึง เลือด <laughs> ขึ้น เออ
เอาพี่เขาไปไหนแล้ว
อันนี้ตามแนว ใต้ท้องนะครับผม ใหญ่นะครับ โน่นเจ้าสองคนกำลังทำครบอยู่ สวัสดีที่
ครับ เจ็บปะน่ะ
<laughs> ไอ้ตัวเล็กอยากรู้อยากเห็น พี่พานขึ้นตามนะครับผม
ไม่ประมาทก็เลย
ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ subscribe นะครับผม ถึง พี่แป๊ะแล้วไปเดี๋ยวลุ้นกัน
มันยังไม่เจอพึ่ง
แล้วคลิปคลิปอันนั้นอ่ะใน YouTube อ่ะขอดูใน YouTube หน่อย
ไหนอะที่รถ
ใน YouTube
รถอะไร
อ่ะสลับตัวไปแล้ว
ใน YouTube
ไม่ยังไม่มี
พานออกหน้า
ยังไม่มียังไม่ได้ตี
โอ้อันนี้ยังค่อยชั่วนะครับผม
ฟาด ฟาดฟาดฟาด
นี่
ฟาดใบไม้ ฟาดใบไม้ออก
โอ้โหลม
ทำไหมล่ะไม่
ลงมาต่อยนะครับผม นู่นพึ่งอยู่นู่น จุดควันให้ติดที่หมอ
ก็เนี่ย
เอามาทางนี้
สู้สู้ครบลุงไม่ได้เนี่ยครบเล็กเนี่ย
<laughs>
หนูตั้งแต่เช้าแล้วลูก
โอ้โหมาต่อยกล้องกูจับล่อกูเขาเลย
เนี่ย ไม่ไม่เสียวนะขึ้นไปถ่าย
ไอ้สัตว์กูเท้ามืออยู่ดีมาต่อมือกูอีกอะ
โอ้ย อย่าพูดมึงกูดิ พ่อทำคลิปอยู่เนี่ย
โอ้แสบตา
นี่เลย
พี่ผานคนตัด
มีน้ำพริก
ไปเดี๋ยวลงมาดูกันข้างล่างครับผมเมื่อยแขน โอ้โหตอมนาเต็มเลยครับผมแล้วก็ไม่มีหมวกอย่างพวกผมด้วยนะครับผมต้องระวังควันให้ถึงนะครับผม เอานะครับผมต่อย
เลาะเมื่อกี้รอนิ้วครับปวดแดงปักเลยครับ
ควันเยอะ <laughs> เนี่ยต่อยเจ้าตัวเล็กไปแล้วเนี่ย
นี่ครับดูนิ้วเหรอ
แดงเลย ไม่เกาะไม่เกาะลูก
โอ้ย
อ่า
นู่นติดครับ
ต่อยครับผม ระวัง อย่าเล่นกับมัน เพิ่งเริ่มตัดหลังแล้วนะผมหัวหน้ามีพอได้นะผม ไปเดี๋ยวมาดูกันข้างล่างครับผม โหนี่ต่อยเจ้าตัวเล็ก มุ่นนะ นี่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 ยังขาอยู่เลยครับ
ของจริงครับ
เอาเรื่องครับผมรังนี้ แต่เสร็จแล้วนะครับผม
ไปแล้วครับไปไปไป
ไม่กลัวอะไรจริงๆดู ไม่ ยังโดนอยู่ไหมนะ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนแล้วนะ เริ่มบางแล้วล่ะ แต่ต่อยโอ้โห
เข้าหลังแล้ว
เน่ด้วย
โน่นโน่นโน่นยังต่อไอ้ตัวเล็กอยู่เลยไอ้ตัวเล็กก็ไปล่อพึ่งอยู่นั่นเองเอา ยัง อือหือ ดู อะไรนะ
ขอให้ติดเลยนะ
<laughs> ต่อยให้ติดหน่อยเนาะ กวนอารมณ์ไหมล่ะ
ของขวานหล่นด้วย
ลงมาแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูกันข้างล่างครับผม นอนไปแล้ว
อยู่นะผมขอบคุณทุกท่านนะผมที่คอยติดตาม
มันจะนอนทำไม
เสียดายถ้าเป็นเดือนห้าพี่เฮ้ยครึ่งคอนก็แป่งเลยนะ อืม
อ่ะเอาลงมาเรียบร้อยนะครับผม หลังใหญ่ใหญ่ นี่ โอ้โหทางหัวน้ำเต็มนี่นะบอกไม่เชื่อครับ โอ้โหใหญ่สุดยอดนะครับผม ไปครับผมแค่คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สับตะไคร้ครับไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เจ้าตัวเล็ก อ่ะ
สวัสดีครับ